ขยี้เข้าไปอีก หนุ่มกรรชัยทำมิวสิกวิดีโอให้ลุงพลประกอบเพลงนี้ อื้อหือ จี้จุดสุดๆ กลายเป็นประเด็นดราม่า โดยก่อนหน้านี้มีข่าวว่าลุงพลแตกคอกับหมอปลาและอุ๊บวิริยะ ถึงขั้นจะมีการแจ้งความเอาผิดกัน จากนั้นในวันนี้ 19 มกราคม 2564 ก็มีดราม่าอีกรอบ เมื่อลุงพลออกอาการฉุนเฉียว ก่อเหตุทำร้ายร่างกายนักข่าวล่าสุดหนุ่มกรรชัยได้โพสต์คลิปลุงพลประกอบเพลง อยู่ที่เรียนรู้ อยู่ที่ยอมรับมัน ประกอบภาพตั้งแต่เริ่มต้นที่มีชื่อเสียง จนถึงวันนี้ที่มีดราม่าเกิดขึ้น โดยหนุ่มกรรชัยได้โพสต์ข้อความระบุว่า ลงเพื่อขอบคุณพี่บอยโกศิยพงศ์สำหรับเพลงนะครับ และขออนุญาตลุงพลสำหรับภาพด้วยนะครับ เห็นว่าเดี๋ยวนี้ต้องขออนุญาตก่อน อย่าทุบหลังผมนะครับ ผมสั่นโดยหลังจากนั้นหนุ่มกรรชัยได้ทวิตเพิ่มเติมอีกว่า ไหนว่ามาสิ อาการมันเป็นยังไง มันร้อนรุ่มมากเหรอ โดยมีคนรีทวิตไปมากกว่า 5.5 พันครั้ง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ